กดไว้นะครับ กดลำเรือไว้นะครับ แล้วก็กดอันนี้ไว้ครับ กดพื้นไว้ นะฮะทิ้งน้ำหนักไว้ด้านนอกเรือนะครับ ทิ้งน้ำหนักไว้นอกเรือโอเค แล้วก็ค่อยๆก้าวขา ด้านที่ไกลกว่าออกไปก่อน
เหยียบตรงกลาง
เหยียบตรงกลางนะครับ แล้วย่อย่อตัวให้เตี้ยที่สุดนะครับ ไม่ต้องหลั่นล้าฉันยืนได้บนเรือนะครับ รู้ว่าเรือมั่นคงนะครับ แต่มันจะลงไปในน้ำตอนนั้นแหละครับ โอเค นะครับ อันนี้สามารถเวลาลงเป็นทีมด้วยกันก็ช่วยกันแบบนี้ นะครับไป stroke ไปไปไปบนหนึ่งรอบก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาแล้วก็
เห็นไหมครับ คนข้างหน้าจะเป็นคนควบคุมจังหวะนะครับ
นะ นะครับ
ว่าจะให้พายซ้ายพายขวา คนข้างหลังมีหน้าที่ดู
ทำแค่นี้เองครับ
อ่า
ทีนี้อย่างสมมติว่าเราอยากจะเลี้ยวขวานะครับ ก็สามารถการกัด คัดเอ่อคัดคัดได้ อย่างนี้เราเลี้ยวซ้ายก็คัดซ้ายสองข้างพร้อมกันก็ได้ เห็นไหมเรือก็จะหยุด แต่เวลาเราพายเรือเนี่ยสองคนมันจะงงนิดหน่อยเอานะครับ ทีนี้สมมติว่าอยู่ดีเราพายปั๊บเจอแก่งครับ แก่งแก่งครับ แก่งมาแล้ว แล้วตกใจ ปล่อยไม้พาย ดันจับกาบเรือ โอ้โหคว่ำไปแล้วครับ อย่างที่บอกไม้พายกรุณาจับไว้นะครับ อย่าปล่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรากลับบ้านได้ นะครับ นี่ครับดูครับ วิธีการขึ้นไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันเกาะกาบเรือนะครับอีกคนนึงขยับไปก่อนก็ได้ครับอ่า
คือ จะสังเกตจะสังเกตได้ว่านะครับอ่าอันนี้คือต่อให้เราตกน้ำก็แล้วแต่นะครับ เราจะมีชูชีพไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าชูชีพจะทำให้เราลอยได้นะครับ แล้วก็เรือที่ล่มเองเหมือนกันนะครับ จะเป็นทุ่นให้เรามาเกาะนะครับนะฮะ
นี่ครับเห็นไหมฮะนั้นถ้าเกิดเราเกาะแค่นั้นเราก็ลอยแล้ว
เห็นไหมครับ อ่า
นะครับ อ่านะครับทีนี้ข้ามตัวเอาตัวข้ามมาครับ แล้วก็เกาะ
อ่า
จับเชือกก็ได้ครับ
คือในกรณีแรกนะครับ
ฮะ
ถ้าเรือล่มนะครับ ถ้าเห็น staff อยู่ให้เรียก staff เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องคว่ำเรือเอง แต่ว่าใน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันวันนี้วันนี้ต้องขอนิดนึงเนื่องจากคนเยอะต้องยังไงก็ตามพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับนะฮะแต่เดี๋ยวจะมีวิธีการขึ้นที่ง่ายกว่านี้ให้ เพราะว่าเราไม่ได้พายในมหาสมุทรอย่าลืมเรามีฝั่งใช่ไหมฮะ นะครับ <laughs> โอเคครับทีนี้ขึ้นแบบยากไปก่อน นะฮะโอเคครับขึ้นเลยครับ ปั๊บนะครับ
เอาเอาตัวพาดในเรือก่อนนะครับ
ตัวพาดนะครับยาวๆเหมือนคล้ายๆตะกองนะฮะ ตะกองนอนอาบแดดปั๊บพาดปั๊บแล้วค่อยๆบิดตัวนะครับส่วนจะบิดท่าเท่แค่ไหนกระดึบกระดึบน่าเกลียดเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่เราเราจะพยายามไม่มองนะครับแต่ว่าเรามีทีมกล้องไปด้วยนะครับเราจะถ่ายไว้อย่างเดียวนะครับโอเคทีนี้เหลือเหลือตอนช่วยเพื่อนแล้วครับทำไง สมมติว่าสมมุตินะครับให้ให้ให้เห็นว่าช่วยทั้งสองคนก่อนนะฮะอ่ะทีนี้วิธีการขึ้นแบบคู่ครับก็มีวิธีการขึ้นแบบง่ายกว่านี้เลยอ่ะ ต้องคุยกันก่อนนะครับว่าใครจะขึ้นก่อน
คนหนึ่งก็คือ
อย่างนี้ง่ายขึ้นไหมฮะ
ถ่วง
เคยขึ้น banana boat ไหมครับ banana boat เลยครับขึ้นแบบนี้แหละนะครับอีกคนนึงแล้วเสร็จก็ต้องถ่วงน้ำหนักไว้นะครับ อ๋อจะขึ้นท้ายให้ดูไงอันนี้ขึ้นท้ายให้ดูนะครับ เราสามารถเลือกขึ้นมุมไหนก็ได้ครับของเรือเอามาเลยครับขอให้ขึ้นได้คืนน่ะเนาะ แต่อย่างที่เรียนนะครับอันนี้คือแบบแบบยากเนาะอ้าวทีนี้เอาแบบง่ายครับแบบง่าย